เจริญพร แสงสว่างเป็นสิ่งจำเป็นในการนำพาชีวิต ในการเดินทางไกลได้สะดวกและปลอดภัยฉันใด ความเป็นพหูสูตก็เป็นสิ่งจำเป็นในการบุกเบิกสร้างบุญบารมี สร้างคุณธรรมความดีงาม ให้เจริญรุ่งเรืองให้แก่ชีวิตได้โดยสะดวกฉันนั้น พหูสูตหมายถึงผู้ที่มีความรู้รอบ หรือพูดสั้นๆว่าฉลาดรู้ ความเป็นผู้ฉลาดรู้คือเป็นผู้ที่รู้จักเลือกเรียนในสิ่งที่ควรรู้ เป็นผู้ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมามาก มีประสบการณ์ชีวิตมาก ได้ยินได้ฟัง ได้อ่านมามาก ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้เป็นต้นทางแห่งแสงสว่างกล่าวคือปัญญา ทำให้เกิดความรู้สำหรับการบริหารงานในการใช้ชีวิตให้ถูกต้อง และเป็นกุญแจไขไปสู่ลาภยศสรรเสริญสุข และทุกสรรพสิ่งที่เราปรารถนา ความแตกต่างระหว่างพหูสูตกับบัณฑิต บัณฑิตคือผู้ที่มีคุณธรรมประจำใจ มีความประพฤติดีงาม ไม่ว่าจะมีความรู้มากหรือน้อยก็ตาม บัณฑิตจะใช้ความรู้นั้นๆ สร้างประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นอย่างเต็มที่ เป็นผู้ที่สามารถเอาตัวรอดได้แน่นอน ไม่ตกไปสู่อบายภูมิเป็นอันขาด พหูสูตคือผู้ที่มีความรู้มาก แต่คุณธรรมความประพฤติยังไม่แน่ว่าจะดี ยังไม่แน่ว่าจะเอาตัวรอดได้ ถ้าใช้ความรู้ที่มีอยู่ไปทำชั่ว เช่นเอาความรู้ด้านเคมีไปผลิตเฮโรอีน ก็อาจตกนรกได้ ลักษณะความรู้ที่สมบูรณ์ของพหูสูตคือ รู้ลึกหมายถึงรู้เรื่องราวสาวไปหาเหตุในอดีตได้ลึกซึ้งถึงความเป็นไปเป็นมา เช่นแพทย์เมื่อเห็นอาการของคนป่วยก็บอกได้ว่าเป็นโรคอะไร รู้ไปถึงว่าเป็นโรคนี้เพราะเหตุใด หรือช่างเมื่อเห็นอาการเครื่องยนต์ที่เสีย ก็สามารถบอกได้ทันทีว่า เครื่องยนต์นั้นเสียที่ชิ้นส่วนไหนเป็นเพราะอะไรเป็นต้น สอง รู้รอบหมายถึงช่างสังเกตรู้สิ่งต่างๆรอบตัว สภาพภูมิประเทศดินฟ้าอากาศ ผู้คนในชุมชนความเป็นไปของเหตุการณ์ต่างๆรอบตัว ในสิ่งที่ควรรู้ก็ต้องรู้ สาม รู้กว้าง หมายถึงสิ่งรอบตัวแต่ละอย่างที่รู้ก็รู้อย่างละเอียดลึกซึ้ง รู้ถึงความเกี่ยวพันของสิ่งนั้นกับสิ่งอื่นๆด้วย คล้ายรู้รอบแต่ก็สามารถเก็บรายละเอียดได้มากกว่า สี่ รู้ไกล หมายถึงมองการไกล รู้ถึงผลที่จะตามมาในอนาคต เช่นเห็นสภาพดินฟ้าอากาศก็รู้ทันทีว่าปีนี้พืชผลชนิดใดจะขาดแคลน เห็นพฤติการของผู้ร่วมงานไม่น่าไว้วางใจก็รู้ได้ทันทีว่าเขากำลังจะคิดไม่ซื่อ เห็นตนเองเริ่มย่อหย่อนต่อการปฏิบัติธรรมก็รู้ทันทีว่าถ้าทิ้งไว้เช่นนี้ต่อไปตนก็จะเสื่อมจากกุศลธรรม ผู้ที่ประกอบด้วยความรู้สี่ประการนี้ทั้งทางโลกและทางธรรมจึงจะเป็นพหูสูตได้อย่างแท้จริง เจริญพร
พหูสูตเป็นสิ่งจำเป็นในการบุกเบิกสร้างบุญบารมี คุณธรรม ความดี ความเจริญรุ่งเรือง